หลายคนถามมาว่าติน่าเนี่ยเป็นญาติกับพอลล่าเทเลอร์หรือเปล่าติน่าจะบอกว่าจริงๆเนี่ยเราเป็นพี่น้องกันที่พลัดพรากจากกันมานานก็เลยจะสวยเหมือนกันนิดนึง บ้าหรอก <laughs> ไม่ใช่นะคะติน่าเนี่ยนามสกุลเทเลอร์นะคะเป็นนามสกุลสามีนะคะสามีติน่าเป็นคนอเมริกันเพราะฉะนั้นแต่งงานกันติน่าก็มีนามสกุลเทเลอร์นะคะส่วนติน่าเนี่ยก็ชื่อจริงเลยนะชื่อติน่านะคะมาตั้งแต่เกิดแล้วนะคะติน่าก็เป็นติน่าเทเลอร์นะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นญาติอะไรกับพอลล่าเทเลอร์นะคะคือติน่าจะอธิบายอย่างนี้ฝรั่งเนี่ยนามสกุลเนี่ยมันจะมีบางนามสกุลที่โหลมากก็เลยไหมมีนามสกุลที่โหลมากแปลว่าอะไรแปลว่านามสกุลเดียวกันไม่จำเป็นที่จะต้องรู้จักกันเช่นอย่างที่บอกเนี่ยพอลล่าเทเลอร์ตีน่าก็ไม่ได้ไปรู้จักอะไรกับเขานะหรือบางคนมาทักอะไรมีอะไรโทนี่เทเลอร์หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแบบในข่าวที่มีผู้หญิงผิวดำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่เสียชีวิตจากตำรวจเนี่ยเขาชื่ออะไรบริอาน่าเทเลอร์ใช่ไหมก็ไม่ได้ไปรู้จักอะไรกับสามีตีน่านะครอบครัวสามีตีน่าไม่ได้ไปรู้จักอะไรกับเขานะคะแต่ว่ามันเป็นนามสกุลที่โหลเท่านั้นเองหรือนามสกุลอีกนามสกุลหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคือนามสกุลอะไรนามสกุลสมิธใช่ไหมถ้าสมมติเราพิมพ์จอห์นสมิธไปนะมีฝรั่งหูหลายร้อยล้านคนมากเลยที่ชื่อจอห์นสมิธหรือว่าจะเป็นวิลสมิธหรือจะเป็นนามสกุลจอห์นสันเจฟเฟอร์สันฟรีแมนหรือว่าจะเป็นนามสกุลโฮลต์นามสกุลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีนามสกุลที่แบบว่าโหลอ่ะเขาเลยเป็นนามสกุลที่โหลอ่ะเพราะฉะนั้นคนที่เขานามสกุลเหมือนกันมันไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องรู้จักกันไม่เหมือนเมืองไทยไม่เหมือนประเทศไทยที่นามสกุลเดียวกันเนี่ยก็จะมีเฉพาะแบบจำกัดกลุ่มอะคือถ้าสมมติเราไม่รู้จักก็อาจจะเป็นญาติที่ห่างมากๆถูกไหมแต่ว่าในตะวันตกเนี่ยมันจะมีนามสกุลโหลๆหลายนามสกุลนะคะซึ่งที่มาของนามสกุลเนี่ยก็แล้วแต่แตกต่างกันไปอย่างนามสกุลบางนามสกุลเนี่ยก็มาจากอาชีพของบรรพบุรุษเขาสมัยก่อนนะคะอย่างคำว่า Taylor เนี่ยมาจากคำว่าอะไรคำว่า Taylor เนี่ยก็มาจากคำว่า TAILOR ที่แปลว่าช่างตัดเย็บเสื้อผ้านะคะก็มีความเป็นไปได้ว่าบรรพบุรุษของเนเธนสามีตีน่าเนี่ยเขาอาจจะเป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้ามาก่อนนะคะหรือนามสกุลพอตเตอร์เคยเห็นไหมแบบแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมนามสกุลพอตเตอร์เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าบรรพบุรุษเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำไมปั้นหม้อเป็นคนที่ทำหม้อนะคะเขาก็เลยนามสกุลพอตเตอร์หรือจอห์นสันนะคะจอห์นสันก็คืออะไรก็คือจอห์นก็คือชื่อจอห์นส่วนซันก็คืออะไรคือลูกชายเขาอาจจะเป็นลูกชายของจอห์นจอห์นสันใช่ไหมมันมีความเป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนาะเคลียร์ข่าวนะคะไม่ได้เป็นอะไรกับพอลล่าเทเลอร์นะคะไม่ได้เป็นอะไรกับเขา สำหรับวันนี้นะคะที่น่าก็มีเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะมีประโยชน์ไหมเนี่ยมันมีประโยชน์ไหมเนี่ยก็สามารถกดไลค์นะแล้วก็ subscribe ได้ที่ TiNathan Channel หรือว่าในเพจ Facebook ตีน่านะคะก็ชื่อทีน่าเทเลอร์แต่ไม่ได้เป็นอะไรกับพอลล่าเทเลอร์นะคะสำหรับวันนี้ตีน่าต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับปกทั้งหัวคลิปแล้วก็ทั้งไอ้นี่เลย YouTube เดี๋ยวต้องสวยให้เหมือนเขา <laughs> แล้วก็ไม่ต้องเอารูปพอลล่าเทเลอร์แบบสวยเกินไปอะไรเงี้ยไม่เอาออร่าบบังเดี๋ยวออร่าบบัง